นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ ป๋าหมานสอสะพานแพนะครับเจอกับทีมงานของ CEO นะครับในเหลี่ยมข้ามฟรีนะครับป๋าหมานเปิด พี่แปงยกขึ้นไปโอ้โหตันแบ็กออกแล้วครับเอาแล้วครับพี่เสือแว่นไล่มาเป็น1-5นะครับป๋าหมานนำอยู่ที่ 5-1 นะครับทักทายคุณเฉลิมชาติวงเสนาด้วยนะครับ เอายกขึ้นไปเอาป๋าหมันโอ้โหป๋าแว่นยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าโมเอายกล้น1 2-5นะครับเอาป๋าหมานเปิด ป๋าแบงยกเข้าไปเอายกล้นผีแว่นเปิด1ยก2อยู่ที่เจ้าโมมงมาเอาป๋าหมานยังได้อยู่ เอาว่าไงสั้นแบ็คเข้าไปเอาเจ้าโม เอามงมาเปิดโอ้ย เอาแล้วครับความมันความบันเทิงเราอยู่กันที่สนามรามอินทรา40นะครับ เอาละครับฝั่งป๋าหมันนำอยู่ที่ 5-3 นะครับ เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมันปักเขาให้โอ้ยเรียบร้อย นะครับ นี่ครับต้องดูกันยาวๆนะครับ ป๋าหมานก็อายุก็59แล้วครับป๋าแว่นก็55แล้วครับ ขอบคุณครับนะครับได้สปอนเซอร์มาแล้วครับ เฉินจอบไหล เอาเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่ป๋าหมานปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่โมไนโมไนมองมาเอาป๋องแปงเอาอยู่ที่ป๋าหมานป๋าหมานโอ้ยหลอกป๋าแว่นได้ไหมป๋าแว่นมองมาเรียบร้อยไปหัวยังอยู่เอาเปิดเอามองเข้าไปเอาโมไนเปิดหลังเท้าพี่แว่นยกขึ้นมาเอาโมไนมองมาหาป๋าหมาน โอ้ยหา มองมาใส่ขาป๋าแปงนะครับเรียบร้อย ทักทายคุณมิตรวัฒน์นะครับ เหลี่ยมนี้ป๋าหมานใจสู้มากครับใช่นะครับถ้าเหลี่ยมอาวุโสแรกข้ามหรือว่าข้ามทั้งหมดเนี่ย ป๋าหมานกับป๋าแปงนี่สู้นะครับถ้าเจอกับทีมงานซีโอด้วยยิ่งมีเจ้าโบไนอยู่ในสนามเนี่ย ป๋าหมานสู้ใจขาดดิ้นนะครับ ทักทายสอบุษบาขนส่งด้วยนะครับ นะครับใครอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นบางเขนรามอินทรานะครับบึงกลุ่มบางชันนะครับนวมินทร์นะครับนวลจันทร์นะครับ มารับชมที่สนามได้นะครับดูบรรยากาศกัน กับตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับสนุกสนุกนะครับ ทักทายทั้ง50ท่านเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่โมไนโมไนมองไปโอ้ยมองไปเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้โอ้โห เอาละครับ แว่นแต้มตามอยู่ที่37นะครับ เอาเสือไปเอาป๋าหมานเปิดหัวเอาเปิดไม่ออกเอาโอ้ยป๋าหมาน แทนที่จะให้ป๋าแป๋งเปิดให้นะครับ เอาไล่มาแล้วครับเป็น47แล้วนะครับ เอาเสือไปเอาป๋าหมานเปิด ยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้เรียบร้อย เจ้าโมนายยกขาโชว์นะครับเดี๋ยวโดนซ้ายรามอินทราปักเขาให้นั่น
ปล่อยกูเลย
ทักทายป๋าลิงลมนอนเมืองครับคุณกิติพันธ์ด้วยนะครับ74นะครับสะพานแพง เสิร์ฟมาเอาโมไนโอ้ยเสิร์ฟมาไม่ข้ามนะครับ 4-7เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับเป็น5-7แล้วนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าหมันปากเข้ามาเรียบร้อยโอ้ยป๋าแว่นยกได้อยู่เอาโมไนมงไปก่อนแผงเปิดหนึ่งป๋าหมานว่าไงปักเข้าให้ เอาละครับป๋าหมานกับป๋องแปงโดนพี่แว่นไล่มาแล้วครับเป็น6-7โอ้จาก3-7นะครับตอนนี้ไล่มาเป็น6-7แล้วครับห่างกันแต้มเดียว
ไม่รองรับแนวนอนอะไรของคุณ
ครับทักทายคุณ ปัชิลานะครับ เปิด ยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้ป๋าแว่นเปิดโอ้โหเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับเอาแล้วครับ ป๋าหมานกับป๋องแปงนะครับทีมงานสะพานแพงยังนำอยู่นะครับที่7-6
ไม่รองรับแนวนอน เฮ้ย นี่อย่างว่าป่า คือขึ้นว่าไม่รองรับแนวนอน แต่ท้ายทอดสดตลอดใช่ไหม
ไม่ไปกดอีหยังผิดบ่
มันมารองรับแนวนอน ว่าปกติบางที่ผู้ไอ้กระท้ายปกติอยู่เด้ ใช้ควบคุม ฮะ ใช่ก็ยังถ่ายได้อยู่
เอายกขึ้นมาปิดเครื่องเปิดใหม่ดิปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยปิดเครื่องเปิดใหม่ดิ
ผมปิดเปิดเครื่องแล้วป่าตะกี้เดี๋ยวผมลองเข้าไป ควบคุมอะไรไม่รู้
ลองถ่ายจากส่วนตัวดิไม่ต้องถ่ายจากกันนั่นน่ะถ่ายจากเฟซส่วนตัวดูก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวลองเข้าตะกร้อ
เอาโมไนเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาโมไนมงไปป๋องแปงเปิดได้เอาแล้วครับยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าหมานเจ้ย เอาล้นเอาล้นอยู่ที่ป๋าหมานเอาล้นกลับมาเอาป๋าแว่นมงไปป๋าหมานป๋าหมานป๋าหมานป๋องแปงมงมาเอาพี่แว่นได้อยู่เอาพี่แว่นมงไปโอ้ยเรียบร้อย นะครับ คุกคิกคุกคิก ถ้าโบไนเสียเมื่อสักลูกเมื่อสักครู่นี้นะโดนปักแน่นอน ปักซ้ายรามอินทราเดี๋ยวได้ทำงานแน่นอนนะครับ ทักทายคุณธีรวัฒน์ด้วยนะครับ FC ครับป๋าว่างั้นนะครับ ป๋าก็ปักอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนี่แหละครับ
เนี่ยเพจตะกร้อสายเทือนมันกลับได้ สายเทือนให้ไล่มันกลับเพราะอะไรงงวะ
เอา
นี่อย่างวะ
อันใด ไล่ได้ก็ไล่ไปก่อน <laughs> เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอาพี่แว่นยกเข้าไปอยู่ที่โมไนเอาป๋าหมานเปิดได้โอ้โหยกขึ้นมาป๋าหมานปักเข้าให้เอาพี่แว่นยกให้เจ้าโมเอาเจ้าโม โอ้ยเจ้าโมมงไม่ถูกลูก เดี๋ยวโดนยนได้นะครับเจ้าโมใน
ชี้ไปทางโน้นเนี่ยเวลาเลย
<laughs> พี่เตี้ยสวนสยามดีใจแล้วฮ่าว่างานเอาแล้ว
ชี้ไปนี้เลยเวลายกน่ะ รู้ป่ะมึงชี้ไปทางนี้เลยวิ่งเข้าใส่นะ
เอาละครับกองเชียร์ก็บอกให้ป้าบป้าบนะครับโอ้โห
ดูดิไปตีพี่ผู้สอนมึงบอกให้ตีสั้นๆมึงตีไปหาเขาเขาก็เกี่ยวหมด
ทักทายนะครับ ชัยเชียงกงนะครับกระบี่ไร้เทียมทาน ทักทายทั้ง70กว่าท่านนะครับ86นะครับสะพานแพงน้ำอยู่เอาโอ้ยเรียบร้อย โอ้โหเจ้าโมไนก้มรอเปิดหัวลูกทัดเน็ตครับเรียบร้อยแล้วครับ
ซ้อมมันก็ซ้อมดีดูเดี๋ยวมันทำตาม
9-6นะครับเอาเสิร์ฟมาที่เดิมเอาเปิดหัวเอาพี่แว่นยกเข้าไปพี่แว่นว่าไงมงไปใส่เน็ตโอ้โห เก่าโมไนเปิดตะกร้อไม่ดีพี่แว่นยกไม่ได้แล้วก็มงไม่ข้าม ทำให้ทีมงานสะพานแพงนำไปแล้วครับที่16แล้วครับ
เสียคนเดียวช็อตเดียว3 ลูก ไอ้ป่วยเอ้ยเลยตะกร้อไหม
บอกแว่นใจเย็นครับคือน้ำลวกไก่ครับโอ้โหไม่เย็นนะครับตอนนี้แต้มตามนะครับที่6-10
มึงจะมุดมาทำไมลูกนี้กูเปิดได้อยู่มึงต้องหัวอย่างเดียวมึงเคยมุดไหม
คุณสวิทย์ดวงจันทร์ขำ ทักทายทั้ง80กว่าท่านนะครับ โมไนดูอึดอัดมากครับใช่ครับปู่น้อยครับอึดอัดแล้วครับดูรูปร่างและนุ่งเกงสีชมพูด้วย เอาพี่แว่นเสิร์ฟไปป๋าหมานเปิดเอาเจ้าโมไนเปิดพี่แว่นยกให้อยู่ที่เจ้าโมไนมงไปเอาป๋าสองแผงเขียวได้อีกอยู่ที่ป๋า โอ้ยป๋าหมานซันแบ็กเรียบร้อย
ทำไมมึงไม่ตีมาแบบนี้ ดูเลยมันซ้อมแล้วไม่รู้จักจำมา เอาไงดีวะ เยอะแยะน่ะ นี่อะไร
มวยในดูอึดอัดครับทักทายนะครับ นี่ครับสีสันรามอินทรานะครับ10-6เอาเสิร์ฟมาเอาโมไนเปิดหัวเอาพี่แว่นยกขึ้นไปโมไนมงก็หยอดโอ้ยหยอดดีนะครับ ถ้าลองโมไนไม่ข้ามนี้โดนแน่นอน6-10เอาเสิร์ฟไป โอ้โหเสิร์ฟออก ทักทายเจ้าวุฒินะครับวุฒินวลทองนะครับ10-6เอาพี่แปงเสิร์ฟมาโมไนเปิดหัวได้เอาพี่แว่นยกขึ้นไปอยู่ที่โมไนมงไปหาป๋าหมานโอ้โหนะครับ เอาป๋า 1 2เอาลักไก่นะครับโอ้โห
ตีตะกร้ออะไรวะเนี่ย ตีตะกร้ออะไรวะเนี่ย โอ้ดูดิ ไอ้ขวยเอ้ยตีตะกร้อดู
โอ้โหพี่แปงนะครับพี่แปงการขาดนะครับ พี่แว่นกับโมไนอยู่หน้านี้นะครับพี่แปงแปรมาหลังนะครับแปรกินนะครับ
ยกไม่รู้จะสวยยังไงแล้ว
โอ้โหแปรกินนิ่มๆนะครับ เอาละครับ
ได้แค่นี้แหละไอ้หาเล่นตะกร้อนะ
พี่เตี้ยสวนสยามก็ กระเสาเย้าแย่อยู่ข้างหลังแก้เลยแก้เลยนะครับแต่ก็ยังไม่แพ้ชนะบอกให้แก้แล้วครับ เอาแล้วครับ11-6แล้วครับ สะพานแพงเสิร์ฟมาเอาพี่แว่นเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่โมไนโมงไปแฝงเกี่ยวได้อีกเอาพี่แว่นยังทันไหมโมไนโมงไม่ข้ามอีกโอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย
พี่จอยปากน้ำยังไม่เตะนะครับพี่จอยปากน้ำยังไม่เตะนะครับ
สอนไปก็ไม่จำดูดิ อะไรวะ
แต้มเดียวเกมนะครับอยู่ที่สะพานแพงนะครับ ทักทายทั้ง100 กว่าท่านที่เข้ามาติดตามนะครับกับตะกร้ออาวุโสโอเคนะครับ สะพานแพงเจอกับ CEO เกมไม่เกม 12-6 เอาเสิร์ฟโป่งมาข้างหลัง โอ้โหนะครับ
ตีอยู่ตั้งแต่โอ้ยแม่งสอนไม่รู้จะจำมันดื้อด้วยนะดูดิ มันตีอะไรวันนี้ตะกร้อ
พี่แว่นเสิร์ฟออกก็ บอกว่าเจ้าโมไนแหละครับทำให้พี่แว่นเสียจังหวะ
เราตีหัวเรารู้นะมาตีเริ่มเกี่ยวแล้วฟัง หาทางไป ต้องหาทางไปแล้วมันหันไป
เอาละครับ ทักทายชากาฬสินธุ์นะครับ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ดูแลสุขภาพด้วยครับเจ้าชาไต้หวันนะครับ แล้วก็เจ้าอะไรเนี่ย เอาเซิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาพี่แว่นปาดไปไม่ข้าม จบเกมนะครับทางพี่ แฝงกับป๋าหมานสอสะพานแพงเอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-6 นะครับ
มาโม้อะไรทีหลังสมองมึงไม่มี
เสมอป๋าแว่นแน่ครับป๋าแว่นแพ้ไปแล้วครับพี่ชาไต้หวันนะครับ
ดูยกตะกร้อให้ยังไง
หมานตะกร้อแตกนะครับทักทายนะครับ
มีแต่โม้ไอ้เหี้ยมึงรู้ยังตอนเนี้ย มวยหางอึ่งเป็นแบบไหน ไม่คุย อุตส่าห์ไล่มาเบียดนะ
จบไปแล้วนะครับทักทายเจ้า โน่ด้วยนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับจบไปแล้วนะครับคู่ต่อไปเป็นเสนานะครับ หมู่บ้านเสนานะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
คนเก่ง